โอเคครับก็สวัสดีครับมาอยู่กับผม สไตล์ไซเตอร์ครับหรือว่าบักเซงนะครับ ซึ่งก็ มันมีคนขอ mod มาแต่ก็เอิม ผมจะพูดว่าผมกราบขอว่าอภัยจริง ๆ นะครับเพียงผมหา mod ไม่เจอ ซึ่งก็ขอโทษ ระดับสูงเลยนะครับเพื่อว่าผมหา mod ไม่เจอจริงๆครับ มันเป็นน่าจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะโง่เกินไป ผมอาจจะโง่เกินไปครับ แต่ก็ช่างครับ ยังมี mod นักคิดครับ ซึ่งก็ไปเริ่มเกมกันได้เลยครับ let's go ไป Chicken Nugget โอ้โห ถึง Chicken Nugget mod นี้จะไม่ใช่ mod แท้ครับ แต่ผมก็ หาไม่ได้ก็แล้วกัน <laughs> คำอะไรวะ โอ้โห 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 ลูกพี่ทำอะไรนะ โอ้ my god ว้าว แปลงร่างยึดแค่โคตรเท่ระเบิด เอา Chicken Nugget จัดการมัน โอ้ยว้าวว้าวว้าว อะไรวะ โอ้โหโคตรเท่อะเท่ระเบิดจัด ไป Chicken Nugget โอ้โห แล้วตาพี่ไปโดนอะไรมานะ โดนแมงวันเจาะจนกลายเป็นแบบนั้นเหรอ มุกอะไรของกูเนี่ยช่างมาเถอะ เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเล็บหมดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมคือนักเก็ตอูดาอูดาอูดา นักเก็ตนี่มันฝรั่งทอดแบบเป็นก้อนอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอามา Chicken Nugget โอ้เย่โอ้เย่ฉันคือ Chicken Nugget โอ้ my god ว้าว แน่เท่เหมือนกันนี่นะลูกพี่ผม โอ้ my god มาดิผมคือ Chicken Nugget ไม่มีวันตายไม่มีวันตายเลย กูเป็นนักเก็ตถ้าถูกกินก็ตายหาแล้ว ไม่เป็นไรถึงเราจะเป็น Chicken Nugget โอ้โอ้ว่าไงพี่ โอ้ โอ้ แลบหัวเหมือนกันแน่ๆเรา ว้าว นี่ไง เจอผมผมคือ Chicken Nugget โอ้เย่ my god มันนี่พยายามจะกินผมเหรอ มันก็มาจากเรื่องว้าว อุ้ยภาพเปลี่ยน มันน่าจะมาจากเรื่องอะไรที่มันเป็นช่องอะไรทำอ่ะเอออะไร ก็เป็นเพื่อนซี้กันนะใช่ไหมเท่าที่รู้ ไอ้พวกนี้เป็นเพื่อนซี้กันนี่ ทำไมมันถึงอยากจะเตะกันแล้ว ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอ้ย หิวเหรอเฮ้ยได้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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ มา กดเลยกดเลย เหมือนในต้นฉบับเลยเหมือนในต้นฉบับเลยเหมือนในต้นฉบับเป๊ะๆกำลังช่วยอยู่เอาหมวกคาวบอยของแกออกมาซะ Chicken Nugget เฮ้ยออกออกมาเฮ้ยเรียบร้อย โอ้ ว้าว เชี่ยเท่วะ ลูกพี่ผมเอง โว้วโอ้ยให้กดด้วย เหมือน mod บิลลี่บิลลี่เลย โอ้โห อ้าวโดนแดกอ้าว เย็ดเคผมโดนแดกได้ไงเนี่ย โอ้มาแล้ว Chicken Nugget Nugget แต่ผมมีหมวกคาวบอยแล้วมันน่าจะทำอะไรผมไม่ได้เพราะข้าคือ Chicken Nugget อะไรวะ ว้าวอย่าว่านะสู้กันอะมันจะเท่ระเบิดเลยแหละครับเป็นแบบนั้นอะ มาดิ พี่ยังไงล่ะพี่ มาดิเอามา Chicken Nugget เดนักเก็ตเดนักเก็ตนักเก็ต Chicken นันนันนันนักเก็ตเดนักเก็ต มาดิพี่มาดิพี่ผมสู้ตายแล้วเว้ย มาดิไอ้น้องคิดว่าพี่จะไม่สู้เหรอ Chicken Nugget มาแล้วน้องย่า จบเรียบร้อย ว้าวเป็น good ending เหรอ good ending อ๋อโอเค มันน่าจะมี bad ending ด้วยดิ งั้นเราก็ไปหา bad ending กันเลยครับ let's go มาโอเค bad ending น่าจะเป็นแบบไม่ช่วยเออ Chicken Nugget ให้ได้บวกคาร์บอย บวกคาร์บอย อ่าช่วยดีไหมไม่ช่วยดีกว่า อันนั้นอันนี้ไม่ช่วยดีกว่า อันนั้นอันนี้เฮียอะไรของกูเนี่ย มา อ้าว มันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ใช่ไหม อู้ แค่ว่าหมวกไม่มีโอ้โห หมวกมันไม่มีนี่เอง แล้วฉากมันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยดิ ใช่ไหม ว้าว หมวกยังไง หมวกไม่มี โอ้โห อืม นี่โอ้ Chicken Nugget ก็จะวิ่งหนีไอ้ตัวนี้เหรอ ไอ้หนูนาพาเพลินเนี่ย โว้ โอ้ my god เดี๋ยววันสุดท้าย Chicken Nugget ก็โดนแดกอ่ะ โอ้ my god ไม่นะ Chicken Nugget สู้มันดิถึงมึงจะไม่มีหมวกคาวบอยมึงก็สู้มันนะเว้ย ยังไง อ้าวสุดท้ายเอาอะไรวะ สุดท้ายฉันก็อยู่คนเดียวเหรอหรือว่า on I eat in now กูสะกดไม่ถูกอีกแล้ว น่าจะแปลว่าสุดท้ายฉันก็อยู่คนเดียวหรือว่ามันหลงกิน Chicken Nugget แล้วมันอยู่คนเดียวนั่นเองครับ โอ้ยน่าเศร้าจริงๆครับ เอาครับเป็นไงครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ถ้าคนนั้นอยากจะดูคลิปใหม่ หรือคลิปผี หรือคลิปตลก หรือคลิปฮาหรือคลิปเอสหรือคลิปบูททุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ และคลิปในวันนี้ก็จบแล้วครับ บ๊ายบายครับ